ที่งานกราฟิกเราก็มีใช้อยู่ สอง อย่างที่เราคุ้นกันก็คือมี OpenGL มี DirectX ใช่ไหมครับ ก็คือข้อดีของ Quadro ก็คือว่า support ทั้ง OpenGL แล้วก็ DirectX ดังนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเกิดลูกค้าใช้งานกราฟิกปุ๊บเนี่ยก็สามารถใช้ Quadro ได้เลย เพราะว่า Quadro support OpenGL แต่ว่า GeForce น่ะไม่ support นะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือว่าตัวที่เราพูดไปเมื่อกี้ก็คืออทางซอฟต์แวร์หรือว่าผู้จำหน่ายซอฟต์แวร์หรือผู้ออกแบบซอฟต์แวร์เนี่ยเรามีการ certify ทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยถ้าลูกค้าใช้ ทรี ดี Max แล้วเซตเครื่องไม่ได้ แล้วก็ทำยังไงเอา Premiere ไปใช้แล้วจะเปิด Mercury Playback ไม่ได้ โทรหาซอฟต์แวร์ได้เลยครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมีการทำเป็นคู่มือเป็นเล่มในการ setup ค่าออกมา เพื่อให้ผู้ใช้ทุกคนสามารถใช้ Quadro ได้ ซึ่งซึ่งตัวนี้จะกำลังก็เราเริ่มต้นร่วมมือกับซอฟต์แวร์แล้วนะครับ อย่างที่ สาม คือการ warranty warranty เนี่ย Quadro กับกับ GeForce เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ Quadro เนี่ยเป็นการ warranty ทั่วไปทั้งหมดเนี่ยจะ สาม ปีจาก Nvidia โดยตรง ทางเราเนี่ยจะซื้อจาก Nvidia โดยตรงทั้งหมดนะครับ ทั้งทุกส่วนทุกส่วนประกอบจะเป็นออกจากโรงงานของ Nvidia ทั้งหมด แล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นของ GeForce GeForce เนี่ยจะเป็นส่วนที่ออกมาแล้วก็เพื่อให้กับแต่ละค่ายกราฟิกแต่ละค่ายเนี่ยเพื่อไปประกอบกัน ซึ่ง Nvidia จะจำหน่ายเฉพาะตัว chipset ให้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของ Product Life Cycle ก็คือเวลาในการอายุในการใช้งานได้เนี่ยคือที่เราดูขั้นต่ำก็คือว่าของถ้าเอามาใช้ในการทำงานเนี่ยของ Quadro เนี่ยน้อยสุดเลยนะฮะน้อยสุดแต่ละช่วงเนี่ย Quadro จะ certify ไปที่ สอง ปี นั่นคือน้อยสุด แล้วส่วน GeForce เนี่ยถ้าเอามาใช้ในการทำงานบางโปรแกรมที่ใช้ได้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ แปด เดือน แล้วก็ต่อไปออกมาเนี่ยก็คือจะไม่ใช้ไม่ได้หรือว่าจริงแต่ในความจริงแล้ว GeForce เนี่ยก็ก็ไม่ support เรื่องงานอยู่แล้ว ก็คือไม่ได้รับการ certify แล้ว แต่ถ้าใช้ได้ก็คือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของอายุการใช้งาน อายุการใช้งานเนี่ย Quadro นะครับถูกออกแบบแล้วก็ผลิตโดยจาก Nvidia โดยตรง ดังนั้นเนี่ยอายุการใช้งานจะกำหนดไว้ขั้นต่ำที่สุด ห้า ปีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ GeForce อายุการใช้งานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับผู้ตัวแทนจำหน่ายว่าตัวแทนจำหน่ายนั้นเนี่ยเอามาแล้วผลิตแล้วจะระบุเวลาการทำงานได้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 แค่ไหนง่ายๆว่าความทนของ GeForce ขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะครับ ว่าขึ้นอยู่กับ sink เข้าดีไหม แต่ว่าของ Quadro ทั้งหมดจะเป็น standard นะครับ สุดท้ายการ support อย่างที่ว่าก็คือ ถ้าเป็นใช้ โอ อี เอ็ม แน่นอนฮะก็คือสมมุติว่าเราใช้ AutoCAD แล้วมันเปิดแล้วมันหมุนภาพไม่ได้ โทรไปหาทางซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็จะเช็คอ่านก็จะบอกว่าการ์ดจอรุ่นนี้ไม่ได้รับการ certify ดังนั้นเนี่ย มันก็จะก็ก็ก็อาจจะมีปัญหาได้ แต่ว่าถ้าเป็น Quadro ปุ๊บเนี่ยซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เข้ากัน Certify ปุ๊บเนี่ยเอามาใช้ปุ๊บทางซอฟต์แวร์ก็จะแนะนำวิธีการตั้งค่าวิธีการใช้งานที่ถูกต้อง ซึ่งจะสะดวกสบายมากกว่าการที่เราใช้ GeForce อย่างเช่น ถ้าเป็นโปรแกรม SolidWorks เนี่ยเขาจะแนะนำรุ่น แนะนำชื่อเครื่อง หรือว่าแนะนำเมนบอร์ดแล้วเขาก็จะ certify เขาก็จะระบุเลยว่า driver ตัวไหนตัวไหน ซึ่งถ้าเกิดคนใช้ Quadro ปุ๊บมีปัญหาสามารถที่จะโทรหา Deva เอง หรือว่าอีเมลถึง Nvidia เอง หรือว่าให้เราเป็นตัวกลางก็ได้ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาอย่างใหญ่เนี่ยเรามีทางทีม support ที่ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วนะครับตอนนี้ครับ